ลึกกว่าความกลัวคือความจริงที่คุณไม่เคยรู้ หลอนลึก หกหกหก by Krumai
ผีเจ้าหน้าที่อุทยาน เรื่องนี้เกิดขึ้นตอนที่ไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติที่หนึ่งครับ ก็ไปกับกลุ่มเพื่อนๆหลายคน อารมณ์วัยรุ่นครับ เขามีบ้านพักอุทยานให้ แต่เราไม่นอนก็เช่าให้ห้องหนึ่งสำหรับเก็บของและก็อาบน้ำครับ จริง ๆ ทางอุทยานก็มีห้องน้ำรวมให้อาบนะ แล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงนอนในห้องนั้น สาม คนครับ ส่วนผมและก็เพื่อนคนอื่นๆ ก็ไปจับจองที่สำหรับกางเต็นท์นอนกัน ตอนที่ไปนั้นมีแค่กลุ่มผมกลุ่มเดียวเลย ส่วนตัวสุดๆสำหรับอุทยานแห่งชาติที่นี่ ผมไม่เคยได้ยินเรื่องผีๆเกี่ยวกับที่นี่เลยครับ ก็เลยสบายใจไป แต่เรื่องมาเริ่มขึ้นตอนหัวค่ำๆครับ เพื่อนผู้หญิงที่อยู่ในห้องนั้นร้องกรี๊ดดังมากๆ แล้วก็วิ่งออกมาหาพวกผมที่กำลังก่อกองไฟกันอยู่ มันวิ่งออกมาแล้วก็นั่งร้องไห้ครับ เพื่อนๆถามอะไรมันก็ไม่ตอบ เอาแต่ร้องไห้ ก้มหน้าร้องไห้ ก็มีเพื่อนคนหนึงบอกว่าเอาพระใส่ให้มันดิ พอเพื่อนคนนั้นพูดจบ เพื่อนผู้หญิงที่ร้องไห้เงยหน้าขึ้นมาเลยครับ ตาขวาง สายตาแบบแข็งกร้าวมาก แล้วก็บอกว่าใส่มาเลย กูไม่กลัว ใส่มาเลย เพื่อนๆก็ตกใจกันหมด ผมก็คิดแล้วแหมเป๊ะเลย ผีเข้าทำไมผีที่นี่ใจร้อนจัง พวกผมกล่าวว่าก่อกองไฟเสร็จจะให้เจ้าหน้าที่อุทยานพาไปไหว้เจ้าที่เจ้าทางสักหน่อย แต่นี่ดันมาเข้าเพื่อนผมซะก่อน ก็เลยต้องพูดคุยกันหน่อย ผมเองอ่ะมีสตินะ ตอนนั้นและก็ทำเป็นใจกล้า เดินเข้าไปนั่งตรงข้างหน้าเพื่อนที่โดนผีเข้า แล้วก็เอาสร้อยพระที่เพื่อนให้มา เอาไปคล้องคอเพื่อนผู้หญิง มันหันหน้าหนีผม ผมเลยพูดว่าไหนว่าไม่กลัวไง หันหน้าหนีทำไม อีเพื่อนผีเข้ามันหันหน้ามามองผมตาขวางเลย มันจ้องผม ผมก็จ้องมั่ง คือคนอ่านอย่าเพิ่งงงนะครับ ว่าผมอะกล้าเกินไปหรือเปล่า เวอร์ไปหรือเปล่า ตอบเลยไม่เวอร์หรอกครับ เพราะการเห็นผีหรือรับรู้ว่าเจอผีของผม เขาไม่ได้ให้ผมกลัว เขาแค่มาขอส่วนบุญ เหมือนเขาเจอช่องทางที่จะสื่อสารกับเราได้ ก็คือตัวผม ถามว่าผมเชื่อเรื่องผีไหม ผมเชื่อนะ แต่ไม่งมงายทำไมจะเชื่อไม่ได้ล่ะ ในเมื่อโลกนี้ยังมีคนได้ และทำไมจะไม่มีผีได้ล่ะครับ จริงปะ คนไม่เคยเจอไม่รู้หรอก เอาละต่อต่อดีกว่า พอผมจ้องมัน ผมก็นึกถึงคาถาของพ่อที่เคยบอกผมไว้ว่า ถ้าจะเดินทางหรือไปไหนทำอะไรให้ท่องพุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด ท่องไว้ ภาวนาไว้แล้วจะผ่านไปได้ดี ผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นคาถาจากพระรูปไหน ผมจำได้เพราะมันสั้น กระชับดี เอาละเข้าเรื่อง พอผีจ้อง ผมก็จ้อง ผมตกใจนะ เพราะตอนนี้แววตาเพื่อนผมมันไม่มีแววตา นึกออกไหม คือตาดำของคนเราจะมีน้ำหล่อลื่น เป็นแววแวววาวใสๆ แต่ตอนนี้ตาดำของเพื่อนผมเป็นสีดำมาด เหมือนเอาเม็ดลำไยไปแปะไว้เลย ผมเลยท่อง พุทธังแคล้วคลาดธัมมังแคล้วคลาด สังฆังแคล้วคลาด แล้วก็พ่นลมไปที่หน้าเพื่อน แล้วผมก็เอาสร้อยไปคล้องให้มัน เสร็จปุ๊บ มันก็ฟุบลงไปเลยครับ ผมก็อึ้งดิ ไม่รู้ว่าที่มันฟุบไปเนี่ย เพราะที่ผมพ่นลมใส่หน้ามัน หรือเพราะสร้อยพระ หรือเพราะคาถาอันนั้น แต่พอเพื่อนฟุบมันก็เงยหน้าขึ้นมาทำหน้างงๆแบบว่ามามุงอะไรมันเยอะแยะ ผมเลยถามมันว่ามันเจออะไรทำไมวิ่งออกมา รู้ตัวไหมเมื่อกี้ มันนิ่งอยู่พักหนึ่งทำหน้าครุ่นคิด แล้วก็ร้องไห้ออกมา มันเล่าว่ามันเข้าไปอาบน้ำพออาบน้ำเสร็จ แต่งตัวเสร็จ นั่งหวีผมอยู่บนเต็นท์แล้วมันรู้สึกว่าเต็นท์มันยุบยุบเหมือนมันคนเดินบนเต็นท์หรือย่ำอยู่บนเต็นท์มันก็หันไปมอง ก็เจอเป็นเงาสีดำร่างสูงใหญ่ จะกระโจนเข้ามาหามัน มันตกใจก็เลยกรี๊ดแล้วก็วิ่งออกมา เงาดำนั้นก็ตามมันมา จนวิ่งมาถึงตัวมัน แล้วมันก็จำอะไรไม่ได้อีก เลย พอมันเล่าจบ พวกผมเลยลงความเห็นว่าจะไปขอให้เจ้าหน้าที่ย้ายห้องให้ แต่ผมยังไม่ถามนะ ว่าห้องนี้มีผีหรือเปล่า เพราะคิดว่าเขาก็คงไม่อยากเล่าให้พวกผมฟังเหมือนกัน ของกลัวพวกผมจะกลัว พี่เขามาย้ายห้องให้ แต่ก็ไม่พูดอะไร เขาก็บอกว่าถ้ามีอะไรเรียกพี่ได้ตลอด พี่อยู่หน้าป้อมตลอด พวกผมก็ขอบคุณพี่เขา เรื่องราวก็ผ่านไป พวกผมก็นั่งเล่นรอบกองไฟกันปกติ ไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอีก พอดึกก็แยกย้ายกันเข้านอนครับ ผมนอนกับเพื่อนที่ไปฝึกงานด้วยกันที่มันไม่ค่อยกลัวผีเหมือนผม มันชื่อเอ็ม ไอเอ็มสะกิดผมแล้วถามว่าได้กลิ่นยาสูบไหม พอไอเอ็มพูดเท่านั้นแหละครับ กลิ่นมาเลย ผมว่ามันไม่ปกติแล้ว เพราะกลิ่นยาสูบแบบนี้ไม่มีเพื่อนๆผมสูบแน่นอน มันเป็นยาเส้นนะครับ ยังไม่ทันไรเลย เพื่อนเต็นท์ข้างผมตะโกนเฮ้ยเฮ้ยมาดูไอ้กายหน่อย มันร้องไห้เหมือนเมื่อเย็นเลย ผมกับไอ้เอ็มรีบมุดออกจากเต็นท์ไปเต็นท์ไอ้กายครับ ตอนนี้ไอ้กายออกมานอกเต็นท์แล้ว มันนั่งขัดสมาธิตัวสั่นตาขวางเหมือนเมื่อเย็นเลย เพื่อนผมก็ไปตามพี่เจ้าหน้าที่ตรงป้อมมา ส่วนผมเริ่มรำคาญและทำไมมาเที่ยวสนุกสนุกต้องมาเจอผีด้วยวะ ผมเลยถามว่าคนเดิมใช่ไหม ต้องการอะไรมาเข้าทำไมหลายรอบ ไอ้กายตอบผมว่ากูอยากสูบบุหรี่ ผมก็เอาชิบหายแล้วไอ้กายเพื่อนผมไม่สูบบุหรี่ด้วยดิ เอาไงดีวะ ผมเลยบอกว่าทำไมไม่ไปเข้าเพื่อนที่สูบบุหรี่ คนนี้ไม่สูบบุหรี่ พอผมพูดจบไอ้พวกเพื่อนๆผมที่มันสูบบุหรี่นี่แทบอยากกระทืบผมเลย ฮ่าฮ่าผมไอ้กายก็บอกผมว่าเอาบุหรี่มากูอยากสูบ พี่เจ้าหน้าที่เขาก็เลยเอายาเส้นม้วนๆจุดส่งมา ผมส่งให้ไอ้กาย ในใจก็ขอโทษมันที่ทำให้มันต้องสูบบุหรี่ ไอ้กายรับไปสูบหน้าตาเฉยพ่นควันแบบมืออาชีพมาก แต่ดูพี่เจ้าหน้าที่เขาจะไม่ตกใจเลย เพื่อนผมไปถามที่หลัง เขาบอกว่าเจอจนชิน ผีที่มาเข้าเขาเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานคนเก่า ตายไปจะเป็นสิบปีแล้ว พี่เขาก็เข้ามาไม่ทัน แต่ก็พอได้ยินเรื่องราวอยู่ เขาไม่เคยทำร้ายใคร แค่มาขอเหล้าบุหรี่เท่านั้นเอง พี่เขาถามพวกผมว่าตอนกินเหล้ากันได้เทเหล้าลงดินเซ่นเจ้าที่สักหน่อย คือพวกผมไม่ได้ทำตรงจุดนี้ไง เพราะไม่มีใครนึกถึงเขา เอาละต่อต่อดีกว่า พอบุหรี่หมด พี่แกขอกินเหล้าครับ ด่าพวกผมอีกว่าพวกมึงกินกันไม่รินให้กูกิน แต่ก็อีกนั่นแหละ ไอ้กายไม่กินเหล้า ผมเลยคุยกับผีที่เข้าไอ้กายว่า เดี๋ยวจะเอาเหล้าไปให้ทั้งขวดเลย แต่ช่วยออกจากตัวเพื่อนผมก่อนได้ไหม เพื่อนคนนี้ไม่กินเหล้า ผมขอนะ พอผมพูดจบ ไอ้กายก็ฟุบไปครับ พี่เจ้าหน้าที่ก็เลยพาพวกผมไปใต้ต้นไม้ต้นหนึ่ง เอาเหล้าวางไว้ขวดหนึ่งที่เหลืออยู่ แล้วก็แก้วพลาสติกกับบุหรี่อีกสองสามมวน แล้วก็จุดธูปบอกเขา พอไอ้กายฟื้น พวกผมแซวมันเรื่องสูบบุหรี่ใหญ่เลย แต่มันกลัวครับ มันขอมานอนกับผม มันบอกว่าผีกลัวผม มันปลอดภัย คือผมก็ไม่รู้ว่าจะดีใจหรือเสียใจดีที่ผีกลัว แล้วคืนนั้นก็ผ่านไปด้วยดีครับ พอตอนเช้าพวกเราจะกลับ ผมก็จุดธูปบอกเจ้าหน้าที่คนนั้น แล้วก็ขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ที่ดูแลพวกผมเป็นอย่างดี มีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าฝันเห็นคนใส่ชุดเจ้าหน้าที่อุทยานมาบอกเลข สรุปงวดนั้นเพื่อนผมไปบอกพ่อ แม่ ญาติพี่น้องถูกกันไปเยอะ ได้ข่าวว่าพี่เจ้าหน้าที่คนนั้นก็ถูกไปหลายเหมือนกัน แต่พวกผมไม่ถูก เพราะไม่เล่นหวย เสียดายกันไป